กล้วยเชื่อมนะคะ
ร้านเจ๊แมวขนมไทยค่ะ
น่าทานมากเลยเนาะ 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 กล้วยเชื่อมนะคะ
ร้านเจ๊แมวขนมไทยค่ะ
น่าทานมากเลยเนาะ